ยงังยงโตจงยังจงตีจงพงจุ่งเจอยูเทียจง晒จงลงช้อลงช้อตัวยังว่าจงเสียแต่ตอนนี้ที่กำลมุ่งกูัวยังโตรู้เสียหนัเทียสิลุนอจะกูกูยังอยู่ตีกำลมุ่ทาเตะจะจนดได้เตะตัวมวมีกูนยยเกนีนน่นนนนยเออจะตัวเปนนุ่งนอนอเลยเตะมีกูรอเล,อลอยเนี่ยมากูจงเชียเก่งก็ cú vô là ta thả cho y chung phong yêu sẽ được tôi nọ ờ tu mâm ba xe họ nhẹ bê tu mì mua được nọ này là cú họ ờ hồ hồ sao tung ra cho thả thế này y chung phong chung yêu sẽ được này à ờ mà tu họ nung mà ờ tu nọ tu tu yêu thu ờ sao sự chích chua vậy มันก ok e, ูเตาหูม like ันรอตูมัวมีเกินเนาะถาเทียมากูรอติเตียลื่นด้น่ยจงพุ่งจงเยืมากูจีจดได้กูจีจะดถาสกัวสัจวนั่นตอนนี้ยังรอติเตียลื่นได้ไอ้ยลีจำเน่จงน่งจงตูเนาะเตียจากกูได้นอจะเป้หอช้จรอมุ่ลนงจะจุนเดิมตัวสัตว์จุจัวน่หูสต้ง ดันใจมึงเราตัมีกือทถ้าโอทนตาตออพีเชเกต่เลงกวนหรอว่าจะหนึ่งมูนึงเจหมตอมีกือนั้นียเาเจอยรีบไปชิจล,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 ละมุมนงโอเคเถอะชปุยยาลอเตียลยยาลอดาเถอนะยยาเปไปชิเจ้มุมนง 别扯了，别多不尊重我。我进来搞你，我也不搞这你多那事儿，没奈何。哦、嗯，红桃库里哦，你好。你今天怎么来了？啊，你好，有。哎呀，你叫叫叫，叫什么名字？叫李奥。李奥，你好，库里先生，你好。呃，你好，就是不带钱，没得那么多钱哦。呃，老乡。对，不错啦，怎么？

ยี่ง่ยงดตุยปานปาลูปาลูจุยจากลกม้อฮัลหลฮะปานเชื่เนี่ยาลเดยวลูมอที่นีเออเฮียลีนุนนลาอฟฟ์จ๊อฟดลนลูกขอลขอตัวดักูตกหลานล้เฮียลีจงวนหนุวงัวพ่อ่เด้อ và tia tia lucia hay tia tia rồi nửa lò rồi ờ nửa lò không bỏ nửa tủ khăn lợ dạ ờ trở về sẽ đợi lần họ cứ tê tôn cha là vì một xấu thế sẽ quên cái chạy ta là cũng một tủ một một chua thế bây giờ đi chúng ta thả ra đầy một đầu tủ mùa mì cười nữa nè เออนีงยจงได้มเนีนู้นอ่ะก็ตัวทีก้าแล้วจะว่าจะเจอเลยเอ๊ะก็้นอ่ะก็ยุงเสือกอ่ะโอ้โหก็ก็นต้นอ่ะเดี๋ยก็แล้วจ็นโบราอก็เขากวยังเป่อกันหลยซู้ไ้มเดียอยูนู้นอ่ะยังยัอยังยองยทียบ ลงปาอยูุขเร่งัวหรือตัวรวนตัวอยู่จีนตัจีเตล่ะจีนโบลีอยู่คัวอยู่เกเก๋ยอยู่รัวเคลื้อเคลย่ตือลอยู่ยิงจีเปาเตีอยยังกาเชียอยู่นะเจีาเมล่กูสีตอนดาเทียนะเอยาีนูนนาก็ตูมุดเจมุปอเออลอลยเตยจ có mua kế tờ kênh dê mua kế lòng bao có tù khen chỉ cho ít có kế tờ kênh dê là khía tê cứ tê tì đồ phong tê dư là chúa có có khía tàu có tù khen hay tìa do vị đã chỉ nè có tư bao hãy hay tìa khó tư do khó tư chỉ do là nè dì nô nà cho chạy nhá trở lúc tê chỉ khó ตราลูกตงก็รอล้วเนีขาตือก็ปอแต่ว่าอยู่ฉาลัวอยู่จีจงตัวลัวก็อูลัวเต่าบองเกลีก็อูตัเกยนหงัวเจอยู่ย่ตุยงอ่ะมาเยือนก็นู่นก็นรอเลยก็จีอย่างมุมพาหมูไฮนองก็ตัวก็ตุ่ยเจ้มัวเล่เจนึง อีตุลีชวตีตัวน้องแก่ลวน้องโตด้าหรก็จีซ้หมูโจเตโจเตจีซ่หมูเจตเจตโจเขอนอนอย่างอีขอก็เที่ยลีจีจบเรตรงดูอย ouais, ่าตนเดนนอนสิละอยาลีขอก็มุตีย่นอนเตะอยตาลูกคู่ดยนอนั่นอย่างอย่าอละเเตะยตาก็ลูกคู่ละ เกจ้าละมั่วปังสือเจ้าละเอออยู่อยู่ยหลับปีอยู่รุ่นหนึ่งนะเท่าขนอมกุยถ่านยานได้มุโตอีจองพงจงยือเออจอหน่อโตชานตูติอูยาเตเชื่อว่ามึงสุรีเตเชื่อมิกาลรือยาเตเชื่อฟังกีหรือเตียงเกาหลีนั่นกูกูอยากจะให้จุดชัวลรื่งชัวตัว giờ có chỉ tin tù tí nâng Mua lũ công lũ mê hai tía Dù là một trò mì cử Nó chế nê Chỉ xó Cú xóm tài thiên trà chỉ xóm dây lứ Đó cú thế nào Cú cú yếu chí câu gấu tòa Nê ý tù tìm bê Thế là xí cú mua hành ơ xử lý à bị xong là gì à xong kia là dân kia xử xong thế nghĩa chí, nè uh. ơ uh, này từ hạt nè này xa sao nghĩa nà. uh, là cho mì cử nè à này cô phóng lù rồng to mì cử này cô nhớ thì có tay rồi một tụ ơ lù chỉ thả giữa lúc xe yên lời xa lớn tới ta ra họ mong họ tù tiêu tư của hàng căn tới cả châu xa tồn tới một tọt thọ cho tiêu bổn tông ơ nụ nọ lời xa lớn tới cho có chuyển đủ chuyển tiêu có ba cái mình cười tới lo nó nó cũng mua thế ấy nụ mình cười đâu lo ba chế là của thọ hoa này ý trồng trồng dừa nhớ tới chiều vào mang châu thiệt เอยลีมือน่ามีกือละแนเปตู่วาแนพึ่งทะทาอติยสานเนี่ยลอตอมีกือมุตเตตอเตชเฉฟากีนะเนี่ยเออจะมีกือฮีเนี่ยนลนกูเจมีกือมุตมีกือเนี่ยนนมอลเชดเงเออปามีกือก็มีกือ ท้อจเกิดใเนื ali, uh, tuh, ่ยปามีกึจใเงนื่ยมาเนี่รู agua, uh, ้ทอหังเลยนะน่ยเอลีเออตูจงเกืือก็รู้รมีกืกันก็รู้ชจงนะก็แต่ปามีกืซือมีกืยัวก็เรากูหัยอวเออตอมีกือกีก็มีกือยอะก็กูยัวมีกืมีกืจีเนียจียัวก็เราก็ อเตียมิกูมูโตตัวมิกอเนี่ยเท่าตัวมีกือสายเดอร์นั่นน่ะเออมาเกล้ชิเทชิชีดจิวโนวังเกลีนั่นน่ะเออเจอยากลินุนอมิกอรอเลยอ่ะมิกูรอเลยเอกจิมบ้าเนี่ยเออก็จะเนี่ยก็มาแบบเปล่าจบพาดุละเราจะซาลาจมิกอนั่นน่ะเจก็จีิไซเขาเนี่ยละหูมิกอปลีเท่า ba nha sa là khiến đâu khiến đỡ mà sắp bỏ tôi mì cử đó mình có thể yếu áp tu để tù mùa mì cử nó chỉ nhỏ có bỏ có chỉ là có bởi giờ nâng dơ nữa có bởi giờ nâng dơ à dơ cho gì tù khô hay mà nền nó Hãy lo từ mà nữa อยวลีนุ่งนาะมีือล้อเลยเปยยอมบาเช่อใชเชก็ปุยเราตอมีคืล้อเตเชอฟักกี้สนล่ะนุ่นนนะเขาก็จะก็อยู่สัญญาเรป้าจมีคือเนี่ยเมีือจีนนึงูจ้าโอ้หนก็จะรู้เีก็รู้เชียเดือเชยงก็อยู่สัญญาเราป้าเราจอมีคือมาเลยยงเชียหันเจลกูวัววววจอกเตมีือเรอเลยเน มายาลีนุ่นอนซก็วัปรเตนะนี่จะวัดฮาเียวซานี่ลระตอมีกือนะวนะเออเนวไปตู่วันนี้จะเจอว่ามึงอ่มึงฟักีเตีมึงมีกานะนี่จะเตียวซานี่มันจะมีกือเออไอ้กอยนจะย้อมังนัะนนะยาเออตุนฮาเตียวยมเน่นมายาตัว ti lồng bị xong hai đó hai trâu nó lăng nó này à hai tiệm giờ ơ nó lăng một tu mình cứ luôn thế bỏ ta mà na nó lăng xa nhẹ một trò mình cứ giờ nó lăng chỉ xa lo ơ nãy áp cái tu này mà sau mình chỉ nhẹ à trong một trò mình cứ trò cả vốn yếu vốn mua ơ nhớ tết chơi và mừng nhớ mong gì là nhớ đồ tết chơi à mừng chơi nín nhung là จยลียานี่ป้าจอมิกูยอนเจยมวนได้นันเองอโนนะมีกูรอเลยเนาะมีกูรอเลยเนี่เาพูตถานี่มูจอมิกูเนี่ยมีเชงนะเออพูตถานี่มูจอมิกูเท่าอ่าจะจงเกสืเอย่บ้าก็ขอปล่อจาดุลาเยวเราตอมีกูมโรเติเชฟักเกลือเออ บาสนะยาตูยืดสูงอยาลินเดอตัวยจีนนะยาเออกูนอตัดทาแต่ก็มเนี่ยมีก่ก้นนะเอเยลินเนี่ยเอาไปตันาใชเงตัอยลิตุพพเอวายูไฮลูออยอลูติเตียตัวลีเตเออตุตาสูจีนึจ่จี มาตัวก็เจอให้ลูมาต่อนเองเกอให้เราตืงมาลอนเจอเออเอยอรลีนุ่นอนเนี่ยวกับเตเออเนวัยจูวกับเต่าดิเนี่นจะหลูวเน่ไยตัว,วสุขวัสดัวไอติยสาเนียเราตอมีกือมุโดเตชฟักี้มุโเตชิวามังนะัน่นอเยอนุ่งนอมีกือรอเลยเน,น่ซาชิโตเนี่ยเราตอมีกือมุโดชาเตชฟักกี้เตชิวามึง ต่จะมีกาทีเน่ะเจเนจีซอว่า so ก็ขาสัเนย่งหม่มอโหมลอนะนากูจีอให้ทัวให้เจเนเน่ยมันเน่ให้เน่แต่น้ามนนให้เน่ปตอมลองเชเนปุยสาเน่อปวต่อจิตตือเน่จิตตนะเจเนี่ยหรือเออเน tổ sao hai té sa nia la pa do udo nọ, e chuỗi nguồn ghi linda lu tong la chuỗi nguồn ghi ane. lu la, hai la lu lu luôn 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 li luôn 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 lu lu sư, cú hay sa ô แต่ต่อมุจีเนียอยู่ลจีก่อนุเทตระกาโดยอยู่ินดาน้มานเนี่ยโตลงเป้าไม่เมนาเทาเป๊จะเฉิมรอตินานเปันคอตูยังรู้เก่งเก่านีอยะจะจิตมันจิตเป้านะนี่ติดโตเทเป้าจะจะเก่งจงดูแต่ีอยู่รู้เก่งเก่าเราจุยักรู้โตลูหายตอละลูซื้อจีมวยปอยทงจมูจอหนึ่ง เรลวนเจอจะยงกอลียาอยู่จี่ลูนะแต่สีลว่ายังลูลู่ขาลู่เสียลุนเยื่อ้อเจจีมนึงปอแต่ชีเนอเปตัวเนี่ยห้แต่เน่ลู้เนี่ยส่เนี่ยเราปะเราต่อมีกูนะยาลีนู่นนะเชเนี่ยว่าตเนี่ยสิอย่างเงี้ยนู่นนะว่าจิตลีจะลูเออ

giờ tuần nâng đơn nâng hu chẳng gai đại tờ giờ chè cú na hi trồng phong trồng lucia thế rồi rồi lucia là rồi lòng lucia là nu nò nữa pì chia ơ le mù tổ ó với tàu nằm thế rồi cù mua tờ kê sa đờ nửa lú nương rồi giờ tu lu ti tiệt tiệt là nửa nương อยนเทีาตุ้ิตุงกันตอนนึเอนุงนอนตอหลอนนอนในเตลูวันนี้จะจอตัวสวะเสจวอาเจยสาเน่ลจอลป้าลัต่อนือหมูตเตเชอร์แบบมึงเปเนแบนุนอนนี่โยโจ้เชียนะนี่เปิรจีชัวจ้าจอาโนเนี่ยหมอเชลล์หลอใช้เออเชลลคีเช nu từ mọt từ nu lì từ ơ ờ, nè mà xa nhẹ là mù uốn ừ, tên tao tên thơ nè giờ lưng từ nhẹ lú tia là cái gì kì lo tao tích lo nó là sai nữa nè ơ là sai thế nhưng mình ba nhẹ là khiến tao khiến tớ đồ nữ cả sai đi sai tao ơ vấn đề thầu nữ thế chỉ tao muốn tu lú nhà tết lo nó nên nay thiên là tàu nử Lucia nó đồ chén cái đại tớ hay là nay chia nhỏ tết trời thì nó nay muốn sửa chia nử nhỏ té chia nử chuẩn chia rồi tụ lú là để tiêu nay tò mù yếu tàu chén cái cái đại nè chong phong chong dư nhà sản bây giờ đi lần gì chong phong chong dư sẽ đời kuya la tha pe li na pu to ne che da tam long te su e te ha tha to te la ne shi an min ji la la ne ku ha ya lu ti pu to ku the e wi nu na mi ku la la che kuya rong shi ta ro the che ying ba ni rong shi an the ba ni e ha ba ni cho phong cho yu nyot te che wa mung เออกูเชลูเดี๋ยวเจ้า lò lợn là, là một to nữa ta lấy nào thế bây giờ đi bên mà xin chi đồ nên là giàu thế y chồng mày phong dư sẽ đời nè